สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปดูหนอนเอเลี่ยนกัน เข้าไปข้างในดูกันเลย นี่คือหนอนบางส่วนนะคะบ่อใหญ่มาก อันนี้คือเพียงทะเลนะคะทุกคน แล้วเราก็เจอแล้วหนอนเอเลี่ยน มีเยอะมากมายเลยทุกคนดูสิ ชื่อจริงๆ คือหนอนริบบิ้นนั่นเอง นี่คือพี่เจ้าของร้าน หนอนริบบิ้นเอาไว้ตกปลาและให้อาหารปลา พี่เจ้าของร้านนะคะ ก็จะจับมานะคะ แล้วมาสาธิตพ่นใยเราดูออกมาแล้ว
Wow.
พ่นใยเหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะทุกคนดูสิ
แม่สไปเดอร์แมน
หนอนริบบิ้นพ่นใยออกมาเพราะจับอาหารแล้วก็ล่าเหยื่อนะคะทุกคน คุณแม่ก็จะลองมั่งนะคะโดยให้พี่เขาจับมาให้เลย วางไว้บนแขนนะคะพ่นสีพ่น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 ทุกคนมันไม่ยอมพ่นใส่คุณแม่นะคะเราก็หาตัวใหม่มาพ่นพ่นพ่นนะคะอ้าวก็ไม่พ่นนะคะ จับหนอนริบบิ้นในบ่อนี้หลายตัวแล้วนะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่ยอมพ่นคุณแม่สักที เพราะว่าคุณแม่นะคะ อาจจะแขนลื่นนั่นเองหนอนริบบิ้นอาจจะไม่มีที่เกาะแขนนะคะ และไม่พ่นใยออกมา คุณแม่ทาครีมก่อนมานะคะ แขนเลยลื่นเลย
คุณแม่ทำไมเราไม่พ่นออกมาคะ
เราก็ต้องรอก่อนนะคะ น้องซูกัสหรือหนอนริบบิ้นอิ่มอยู่ยังไม่ล่าเหยื่อจับอาหารกินหนอนริบบิ้นเต็มมือคุณแม่เลย ความรู้สึกที่หนอนริบบิ้นอยู่บนผิวคุณแม่นะคะเหมือนลื่นๆเหมือนปลาไหลเลย และแล้วก็มาถึงแล้วพ่นแล้วทุกคนดูสิออกมาแล้วนะคะโอ้มีหดเข้าไปได้ด้วยนะทุกคนดูสิสามารถหดเข้าไปได้แล้วก็ขยายออกมาได้ด้วยใยพ่นออกมานะคะ บนผิวเราอ่ะ มันจะยิบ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 นะคะ ทุกคนอ้าวพ่นออกมาอีกแล้ว
คุณแม่พ่นเยอะๆเลยค่ะ คุณแม่คะสกัดดูหน่อยค่ะ
เอาน้องสุกัสมาดูใกล้ๆเลย เอาหนีไปไหนแล้ว
แม่สกัดจะดูไกลๆ
น้องซูกัสกลัวนะคะทุกคน สนุกมากเลยนะคะ มันจะดึบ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 นะคะทุกคน มันผิวหนัง
ชอบกดถูกใจให้สุกัสค่ะ บ๊ายบาย